มาต่อกันที่เล่นแร่แปรวิญญาณ อี พี สี่ กันเลย จางกังนึกถึงฝ่าบาทองค์ก่อนที่พูดถึงคำทำนายที่ตนนั้นเคยบอกว่าฝ่าบาทจะมีลูกชายที่มีดวงดาวของกษัตริย์ฝ่าบาทเห็นจางกังรับไม่ได้ก็ย้ำว่าอีกไม่นานข้าจะมีลูกชายที่มาจากการแปลวิญญาณ คำทำนายของเจ้านั้นจะเป็นจริงตัดภาพมาที่แม่บ้านคิมที่เห็นปกตินายน้อยแค่ปลายนิ้วโดนกระแทกนิดหน่อยก็ร้องจากแล้วแต่คราวนี้เจ็บขนาดนั้นไม่ยอมร้องสักแอะก็แอบห่วงสภาพจิตใจนายน้อยคงบอบช้ำที่ถูกคนที่เคารพเหมือนพ่อไล่ออกมาจากทรงริม นักสู้เข้าไปส่องจางอุกด้วยความห่วงแต่ก็ห่วงเก้อเพราะเห็นว่าที่แท้จางอุกเงียบไปไม่ยอมพูดเพราะมัวแต่ฝึกควบคุมพลังอยู่ ทางจางอุกนั้นมั่นใจมากว่าอีกไม่นานพวกสำนักทรงริมต้องมาอ้อนวอนให้ตนกลับเข้าทรงริมอีกครั้งแน่ ขณะเดียวกันจางอุกนั้นอยู่ดีๆก็รู้สึกตัวร้อนขึ้นมา นักสู้จับดูก็เห็นว่าตัวจางอุกนั้นมีพลังไหลเวียนอยู่ซึ่งเร็วกว่าปกติเลยคิดได้เพราะถูกเคี่ยนทำให้กระแสพลังในตัวจางอุกนั้นไหลเวียนเร็วขึ้น นักสู้เห็นจางอุกทนไม่ไหว เลยบอกให้ทนเอาหน่อยถ้าผ่านด่านนี้ไปได้พลังก็จะเป็นของเจ้า ทางผู้นำพรรคจีนก็ไม่ยอมใจอ่อนที่สองแสบนั้นมากล่อมขอให้ยกเลิกคำสั่งห้ามจางอุกเข้ามาในสำนักทรงริม ผู้นำพรรคจีนไปดูร่างผู้แปลวิญญาณที่ลักลอบเข้ามา ซอยุนเห็นว่าการแปลวิญญาณคือเวทมนต์ต้องห้ามไม่ต่างอะไรจากผีร้ายหมอฮอได้อธิบายให้ฟังทีแรกการแปลวิญญาณไม่ถือเป็นเวทมนต์ตราบใดที่สามารถใช้พลังจิบซูรูซูและชีซูรวมถึงฮวันซูพลังขั้นสุดได้ก็จะสามารถใช้เวทมนต์นี้ได้ส่วนพลังฮวันซูที่ว่าคือการเปลี่ยนน้ำเป็นไฟและเปลี่ยนไฟเป็นหินซึ่งคนที่ทำได้คือท่านอาจารย์ซอกยองผู้ก่อตั้งสำนักทรงริม และยังมีคนที่ทำได้อีกคนแต่หมอฮอไม่ยอมเปิดเผยว่าเป็นใครหมอฮอได้สงสัยว่าคนที่แปลวิญญาณชายคนนี้จนกลายเป็นแบบนี้ต้องเกี่ยวข้องกับสำนักชอนบุกวันแน่ ซังโฮรู้ข่าวมาว่าเขาคนนั้นกำลังจะได้ตำแหน่งผู้บันทึกกลุ่มดาวที่ชอนบุกวันและยังเข้าออกที่นั่นอยู่บ่อยๆซึ่งเป็นคนของนักซูที่ทำหลุดมือไป ผู้นำพรรคจีนเลยสั่งให้ซอยูและดังกูไปส่องดูแถวชอนบุกวันว่ามีอะไรน่าสงสัย ตัดภาพไปที่ชายคนหนึ่งใช้เวทมนต์บุกเข้าไปในสำนักจินโยวอน ชายแปลกหน้าคนนี้มีนามว่าอาจารย์อีเขาได้นำวิญญาณสุนัขซับซาลีไปกับตนเพื่อให้สุนัขนั้นตามหาผู้แปลวิญญาณ จางอุกตื่นมาก็ลองดึงดาบที่จางกังทิ้งไว้ให้ แต่ก็ดึงไม่ได้นักสู้บอกให้ฝึกลูซูสำเร็จก่อนถึงจะดึงดาบที่บรรจุพลังจอมเวทได้พร้อมกับให้กำลังใจจางอุกอย่าเพิ่งท้อไปก่อนจางอุกที่นั่งจิบชาชิวๆอยู่ในบ้านแม่บ้านคิมเดินมาบอกว่าองค์ชายรัชทายาทเสด็จมา ด้านดังกูจะไปหาจางอุกที่บ้าน ซอยุนก็มาด้วยเพื่อไปตรวจสอบดูเรื่องที่คุยไว้กับมูด็อก แต่ทั้งคู่ก็ดันมาเจอคุณหนูจินโซยอนที่ขอติดเรือไปด้วย เพราะมีเรื่องจะถามจางอุก องค์ชายรัชทายาทมาขอดาบนักสู้คืนจากจางอุก และอ้างว่าฝ่าบาทนั้นรับสั่งให้รองหัวหน้าจินมูเป็นคนเก็บรักษา และให้เก็บไว้ที่ชันบูกวัน จางอุกก็ตกลงคืนให้ แต่ยังไม่จบ องค์ชายรัชทายาทต้องการนำดาบของจางกัง พ่อของจางอุกกลับไปด้วย เพื่อเตรียมเก็บไว้มอบให้เจ้าสำนักคนต่อไป แต่จางอุกไม่ต้องการมอบคืนให้ ด้วยเหตุผลที่ว่าใครก็ไม่คิดว่าตนเป็นลูกของจางกัง หากคืนให้ไปสถานะของตนนั้นก็จะยิ่งยุ่งยากไปอีก องค์รัชทายาทเลยยื่นคำขาด ใครชนะการประลองจะได้ดาบเล่มนั้นไป จางอุกเห็นว่าองค์รัชทายาทต้องการให้ตนขายหน้าและยอมจำนน ที่ให้ตนนั้นลองผลักองค์รัชทายาทออกจากเส้นแบ่งนั้นให้ได้ แต่ด้วยความที่จางอุกเห็นว่านักสู้อาจารย์ของตนเคยบอกไม่ให้ท้อไปซะก่อน เลยจะลองทดสอบฝีมือตัวเองดู ขณะประลองก็เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ แต่นึกได้ที่นักสู้บอกว่าเจ้าโดนตีแล้วพลังจะเกิดการไหลเวียนเร็วขึ้น เลยยอมให้ตัวเองถูกฟาดไปรัวๆ จางอุกก็นอนกองไปกับพื้น ส่วนองค์รัชทายาทกะจะฟาดเข้าหน้าจางอุก แต่นักสู้ที่นึกอะไรบางอย่างออก ก็วิ่งแจ้นเข้ามาพร้อมกับถือกระมังขี้สาดใส่องค์รัชทายาท องค์รัชทายาทก็โกรธจัดยายนี่เป็นใคร นักสู้แนะนำตัวเองว่าเป็นสาวใช้ที่ชื่อมูด็อก และแผนของนักสู้ก็สำเร็จ จางอุกบอกกับองค์รัชทายาทว่าท่านแพ้แล้ว แพ้ให้กับน้ำขี้ที่สาดไป จนองค์รัชทายาทได้ถอยออกจากเส้นที่ขีดไว้ พร้อมกับให้ทำตามสัญญาทิ้งดาบจางกังไว้ที่นี่ตามเดิม เพื่อนจางอุกมาถึงก็งงมีเรื่องอะไรกัน ส่วนองค์รัชทายาทยอมทิ้งดาบจางกังให้ตามสัญญา แต่ให้อภัยเด็กรับใช้นางนี้ไม่ได้ โทษฐานที่ทำฉลองพระองค์เปื้อนขี้ เลยดึงดาบออกมาจะฟันมูด็อก จางอุกรีบกันไว้ด้วยดาบของจางกังที่ดึงออกมาได้ ทุกคนที่ยืนอยู่ก็อึ้งไปตามๆกัน องค์รัชทายาทคิดว่าจางอุกโกหกทุกคนว่าพลังนั้นถูกปิด เลยใช้เวทมนต์ไม่ได้ แต่ที่เห็นนี่คืออะไร ขณะเดียวกันจางอุกดันควบคุมดาบไม่ได้ มันไปของมันเอง องค์รัชทายาทหัวร้อนจะฆ่าจางอุกให้ตาย แต่ซอยุนห้ามไว้ก่อน ดังกูรีบไปเอาดาบออกจากมือจางอุก แต่ก็โดนไปหนึ่งหมัด จางอุกงงที่ควบคุมแขนตัวเองไม่ได้ คุณหนูจินโซยอนเลยใช้กำไลข้อมือ ควบคุมแขนจางอุกไว้ นักสู้คิดว่าพลังไหลเวียนนั้นผิดพลาด เลยไปรวมอยู่ที่แขนข้างเดียว ทำให้จางอุกควบคุมมันไม่ได้ องค์รัชทายาทกลัวเสียหน้าเพราะเห็นว่าทั้งสี่ตระกูลจอมเวทดูจะต่อต้านตน เลยไม่อยากกลับไปทั้งอย่างนั้น แต่องครักษ์เตือนถ้าฝ่าบาทรู้เข้าว่าองค์ชายมีเรื่องกับผู้สืบทอดสี่ตระกูลใหญ่ จะกลิ้วเอาได้ นักสู้เห็นว่าเรื่องคงไม่จบง่ายๆ เลยตัดสินใจถือกระมังขี้ไปหาองค์รัชทายาท แล้ววางลงพร้อมกับขอโทษที่ก่อเรื่องที่ทำน้ำขี้กระเด็นใส่ มูด็อกขอร้องให้องค์รัชทายาทอภัยให้และกับการที่นางจะดื่มน้ำขี้ จางอุกก็เดินมาช่วยบอกว่าจะขอดื่มน้ำขี้ไปด้วยกัน สุดท้ายทางแม่บ้านคิมและดังกูก็มาร่วมขอดื่มน้ำขี้ด้วยเพื่อให้องค์รัชทายาทยกโทษให้ ซอยุนเห็นมูด็อกรีบวิ่งไปหยิบดาบแล้วตามองค์รัชทายาทไป มูด็อกเอาดาบมอบให้องค์รัชทายาทเพราะกลัวว่าพระองค์จะมาอีกรอบสอง องค์ชายคิดว่ามูด็อกนั้นล้อตนที่แพ้จางอุกเมื่อครู่ มูด็อกก็ฉลาดพูดจนองค์ชายหูเบาไปตามคำยอของนางพร้อมกับตั้งฉายาให้ว่าอึมูด็อก นักสู้คิดหาทางออมชอมกับองค์รัชทายาทไปก่อนเพราะเห็นว่าศิษย์อย่างจางอุกนั้นต่อกรกับองค์ชายยังไม่ได้ ตัดภาพมาที่นายหญิงแห่งสำนักจินคุยกับหมอฮอผู้นำพรรคจินและจินมูว่าควีกูถูกขโมยไป คนที่ขโมยไปนั้นไม่สามารถเปิดประตูที่เก็บควีกูได้เขาน่าจะเรียกวิญญาณควีกูออกไป ด้านจินมูรองหัวหน้าสำนักชอนบูกวันซึ่งเป็นลูกนอกสมรสของตระกูลจินก็แซะท่านหญิงจินที่มีศักดิ์เป็นพี่สาวว่าพอลูกสาวคนโตตายไปเลยทำให้พลังของพี่สาวนั้นอ่อนแอลง ขณะที่คุยกันอยู่นั้นจางอุกนั้นมาที่สำนักทรงริมเพื่อมาทวงสัญญาที่ผู้นำพรรคจินเคยบอกจะรับจางอุกนั้นเข้าฝึกที่ทรงริมถ้าดึงดาบของจางกังได้ แต่ผู้นำพรรคจีนมองเห็นกำไลที่มัดแขนของจางอุกไว้ เลยบอกให้เอาออก แล้วให้จางอุกลองหยิบดาบขึ้นมา แต่จางอุกควบคุมแขนตัวเองไม่ได้ ดาบก็แทงเข้าอกผู้นำพรรคจีนจางอุกดึงดาบออกและพยายามควบคุมดาบซอยุนเห็นว่าควบคุมไม่ได้เลยไปห้ามไว้ แล้วใส่กำไลข้อมือตามเดิม ผู้นำพรรคจีนเห็นว่าดึงดาบได้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะยังไงจางอุกก็ควบคุมมันไม่ได้อยู่ดีคุณหนูจินโซยอนออกหน้าพูดองค์รัชทายาทที่ฝึกลูซูอย่างชำนาญยังสู้จางอุกไม่ได้ขนาดดาบยังหักคามือผู้นำพรรคจีนตำหนิจางอุกที่เอาดาบเล็งไปที่องค์รัชทายาท แม่บ้านคิมก็อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดแต่ผู้นำพรรคจีนสั่งให้ขังจางอุกไว้เพราะรองหัวหน้าจินมูนั้นเห็นว่าทั้งสี่ตระกูลนั้นร่วมหัวกันทำให้องค์รัชทายาทดูเป็นตัวตลก ถือเป็นการดูหมิ่นราชวงศ์และทำให้องค์รัชทายาทอยู่ในอันตรายจินมูบอกผู้นำพรรคจีนจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปแน่แล้วเหลือบมองดูหน้ามูด็อกผู้นำพรรคจีนห่วงจางอุกกลัวจะเกิดเรื่องวุ่นในอนาคต เลยกล่อมให้จางอุกไปเรียนเป็นพ่อค้าในทรงริมไม่ก็ไปเป็นหมอแต่จางอุกยืนยันว่ายังไงก็จะเข้าฝึกเป็นจอมเวทเพื่อรับช่วงต่อพ่อของตนในสำนักชอนบูกวัน เพื่อให้คนที่หาว่าตนไม่ใช่ลูกจางกังนั้นยอมหุบปากไปซะ ผู้นำพรรคจีนกะจะกันจางอุกออกจากเรื่องวุ่นวายนี้เลยบอกจางอุกนั้นเป็นลูกชู้ของโดฮวาจางกังเห็นแก่โดฮวาเลยยอมเลี้ยงเจ้าไว้แล้วห้ามไม่ให้ฝันจะเป็นแบบจางกัง จางอุกได้ยินก็อยากรู้ว่าพ่อที่แท้จริงคือใครแต่ผู้นำพรรคจีนนั้นทำทีว่าไม่รู้ ทางกิวจูให้คนไปสืบก็รู้ว่าป้ายหินที่หญิงนางลมคนนั้นเอาไปขายเป็นของจางอุก และเมื่อไม่นานมานี้เขาถูกเฆี่ยนเพราะทำป้ายหินหาย และได้ยินว่านางรับใช้ของจางอุกไปที่ชีซอนรูบ่อยๆ กิวจูเลยสงสัยว่านักซูนั้นอยู่ในร่างนั้น ทางซอยุนคุยกับมูด็อกที่ทำให้จางอุกตกอยู่ในอันตรายบ่อยๆ แต่ขณะเดียวกันจางอุกก็ได้สิ่งที่เขาต้องการทุกครั้ง และมอบดาบของพ่อจางอุกให้มูด็อกเก็บไว้ นักสู้เห็นจางอุกมัวแต่นอนไม่สนใจโลกเลยต่อว่าที่จางอุกนั้น ได้กระแสพลังงานที่ไหลเวียนในตัวแล้ว จะทิ้งไปง่ายๆ เพราะคำพูดไม่กี่คำของพักจิน แต่จางอุกก็ท้อไปแล้วและขอให้นักสู้เงียบไปซะ ถ้ามาวุ่นวายอีกจะขายทิ้ง นักสู้เปลี่ยนใจจางอุกที่ยอมแพ้ไม่ได้เลยออกอุบาย ขอให้ดังกูช่วยไปหาวิธี ให้หมอฮอคุยกับจินมูเพื่อแก้ปัญหา หมอฮอคุยกับจินมูว่าทรงริมนั้นลงโทษจางอุกไว้แล้ว แต่จินมูอ้างว่าเป็นการหมิ่นราชวงศ์และต้องการย้ายจางอุกมาลงโทษที่ชอนบุกวนโดยการตัดคอ แต่ด้วยความที่เขาเป็นลูกชายของหัวหน้าสำนักจางกัง เลยทำได้แค่ตัดแขน หมอฮอได้ยินก็เกรี้ยวกราด ดังกูเลยห้ามพร้อมให้มูด็อกเป็นพยาน ที่เห็นองค์รัชทายาทกับจางอุกตกลงประลองฝีมือกัน มูด็อกเห็นว่าจินมูอาจคิดว่าไม่ยุติธรรม เลยเสนอให้ทั้งคู่ประลองกันอีกรอบ ซึ่งก็คือแผนของเธอที่คิดไว้ จินมูก็ติดกับ จินมูเลยจะจัดการประลองขึ้นอีกครั้งอย่างเป็นทางการ และถ้าใครตายระหว่างประลอง ถือว่าเป็นไปตามระเบียบของอาณาจักรแดโฮ หมอฮอเห็นว่าดังกูกังวลว่าจางอุกจะแพ้ เลยบอกดังกูว่าองค์รัชทายาทไม่รับปากหรอก เพราะตั้งแต่ก่อตั้งทรงริมมา ยังไม่เคยมีราชวงศ์ดวลกับตระกูลจอมเวทสักคน ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่มีกันมา องค์รัชทายาทไม่ทำลายจารีตนี้แน่ นักสู้ที่ยืนฟังก็ยิ้ม กับแผนที่ตัวเองคิดได้สำเร็จ จินมูไปเป่าหูองค์รัชทายาทให้ตกลงดวลกับจางอุก เพื่อให้ทรงริมเห็นว่าองค์รัชทายาทแข็งแกร่งเพียงใด ทางสำนักชอนบุกวนยื่นสารที่องค์รัชทายาทขอประลองกับจางอุก ผู้นำพรรคจินเลยรู้ว่าที่แท้หมอฮอไปก่อเรื่องตกลงกับทางนั้นไว้แล้ว ซอยุนและดังกูไปบอกข่าวจางอุกว่าเกิดเรื่องขึ้นแล้วพร้อมกับเล่าให้ฟัง ส่วนแผนนักสู้ก็ทำสำเร็จ ทำให้จางอุกที่กะจะนอนเฉยๆไม่ทำอะไร ยอมลุกขึ้นมาจนได้ ผู้นำพรรคจินจะพาจางอุกไปเข้าเฝ้าฝ่าบาท แต่จางอุกหนีออกไปจากห้องลับแล้ว ซอยุนและดังกูพาจางอุกกับมูด็อกหนีไปทางเรือจนกว่าเรื่องจะเงียบ มูด็อกจะพาจางอุกหนีไปที่หมู่บ้านที่ตนเคยอยู่ ทางซอยุนดูจากงานสายตาแล้วก็มีความห่วงมูด็อกไม่น้อย ทางฝ่าบาทรับสั่งให้ผู้นำพรรคจีนจัดให้ทั้งคู่ประลองกันกลางเดือนหน้า ผู้นำพรรคจีนช่วยพูดแทนจางอุก ถ้าเขาไม่ปรากฏตัวก็ขอให้ถือว่าจางอุกแพ้การประลอง แต่ฝ่าบาทได้ยินจินมูทวงว่านั่นคือการหนี และยังไงก็สมควรได้รับโทษ ฝ่าบาทเลยสั่งให้จางอุกนั้นหมดสิทธิ์เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งหัวหน้าสำนักชอนบุกวัน ถ้าไม่ปรากฏตัวในวันประลอง ด้านจางอุกก็รู้ว่าที่แท้ที่ได้ขึ้นเรือมาตอนนี้ จริงๆคือแผนของนักสู้ที่ต้องการแก้เผ็ดทำให้ตนลุกออกจากเตียงได้ และไม่ได้จะหนี แต่เอาดาบมาด้วยเพื่อให้ตนไปฝึกฝนวิชา นักสู้เตือนจางอุกให้เตรียมตัวให้ดี ที่นั่นไม่ใช่ที่ที่สบาย แบบเจ้าเคยอยู่ และที่ที่จะไปไม่ใช่หมู่บ้านซารีที่มูด็อกเคยอาศัยอยู่ แต่เป็นดันฮยังกกที่ที่นักสู้เคยอาศัยอยู่ต่างหาก Alchemy of Soul อี พี สี่ ก็จบแล้ว แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บาย